สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณนินบุญนาค
โจนินนาถครับโจนินนาถไม่นิน
อ๋อคุณโจ
เนี่ยแหละครับพี่สุรินทร์เดี๋ยววันนี้ผมพาพี่ไปบ้าง
ครับ โอเค
ไปหมดที่พี่เขียนนั่นแหละ
เหรอจริงเหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ผมทำมาทั้งหมด1,000 กว่าคลิปนะครับ
เดี๋ยวจัดให้ สวัสดีครับพี่อนันต์
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ ชุมพรยินดีต้อนรับครับ
และตอนนี้นะครับพี่อนันต์รามพันธ์นายกสมาคมการท่องเที่ยวแห่งจังหวัดชุมพรพาผมมาที่ไหนครับ
ที่นี่เลยครับบ้านซับทวีหมู่19ท่องเที่ยวโอท็อปนววิถีของ อำเภอระแมจังหวัดชุมพรเรานะครับ
ที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างครับ
ที่นี่นะครับเขามีขึ้นชื่อที่สุดผมคาดว่าท่านเอ่ยชื่อทุกคนลงว้าวเลย
ครับ ว้าว
นะฮะเป็นชื่อ
ชื่ออะไรครับ
ดอกไม้เชิญครับสวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับท่านครับ
ผมชื่อนายศิริศรีรักษาครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านทับทวีหมู่19ครับ
น้ำตกจำปูนเนี่ยสวยไหมพี่
สวยครับ
มีกี่ชั้นน้ำตกต้องมีหลายๆชั้นใช่ปะ
มี7ชั้นครับ
แล้วชั้นไหนสวยสุด
ชั้นล่างกับชั้นที่4ครับสวย
เอ๊ะทำไมถึงเรียกแถวนี้ถึงเรียกว่าน้ำตกจำปูน
เพราะมีดอกจำปูนเยอะครับ
นี่ก็คือผลิตภัณฑ์
นะ
ของบ้านทรัพย์ทวีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ
เนี่ยที่ผมเห็นผลิตภัณฑ์เยอะเลย
ก็มี น้ำผึ้งโพรงยาสมุนไพร
ครับ
สบู่แชมพู
สบู่
ยาหม่องยาลูกเกา
แชมพูยาหม่อง โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ครับ
อ๋ออันนี้ชุมชนทำกันเองใช่ไหม
ครับชุมชนคำเลย
อ๋อ
ก็ยาลมยาอัดเม็ด
อ๋อ โอ้ผมเดินมาเหนื่อยผมเอาก่อนเลย
ครับ
ยาดม
<laughs> อันนี้เดี๋ยวผมซื้อก่อนในงานละ
น้ำผึ้งโพรงนะครับบ้านทรัพย์ทวีแล้วจากลำผึ้ง
เฮ้ยใช่ของแท้
จากน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็เอามาทำเป็นสบู่เป็นแชมพู
ครับเอามาแปรรูปได้หลายชนิด
นะครับ ใช่นี่ก็คือเป็นนวัตวิถีวิถีชาวบ้านจริงๆ
ไอ้นี่ที่เราเห็นนี่โซนน้อยใช่ไหมนักท่องเที่ยวอย่างมาซื้ออย่างเงี้ย
ภูมิปัญญาชาวบ้าน ครับ
จะไปซื้อจุดขายตรงไหนจะมาแหล่งไหนของที่บ้านนี้ครับผม
ก็ที่ศูนย์เรียนรู้แล้วก็ที่น้ำตก
อ๋อที่น้ำตกจะมีขาย
ชาวบ้านจะไปขายของครับ ครับ
และที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผลิตภัณฑ์ของชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านทรัพย์ทวีนั่นเองนะครับ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี
ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี
บ้านทรัพย์ทวี
บ้านทรัพย์ทวี
ยินดี
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถี บ้านกลางอ่าว2ตำบลบางมะพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรไปดูกันว่าเขาทำอะไรกันไปกัน สวัสดีครับพี่โจ เฮ้ย
อ้าวพี่สวัสดีครับ
พี่โจ พี่โจคนแถวนี้เหรอ
โอ้ยมาช่วยเขา
เฮ้ยทำไรพี่โจทำไร
หาห้อย
หาห้อย
ห้อยเสียบ
หาเจอยัง
โอ้ยเยอะเลย
เยอะเลย
สวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ผู้ใหญ่เปิ้ลนะคะ จันทิมาไกรทองค่ะ
ผู้ใหญ่เปิ้ล
อันนี้ก็คือโอท็อปนวัตวิถี
ใช่
ถูกไหมครับก็คือสินค้าของ
ใช่ค่ะ
ภูมิปัญญาพื้นบ้านของคนที่นี่
ใช่ค่ะ มัน
ก็คือหอยเสียบเหรอ
หอยสี
แล้ววันนี้ผู้ใหญ่จะมีนำเสนออะไรครับอาหารสดหรือว่าแปรรูป
ทำอาหารสดค่ะ มีสามเมนู
อาหารสด มี3เมนูมีอะไรบ้างครับ
มีหอยเสียบผัดโหระพา
อ๋อฮะ
ค่ะ มีหอยเสียบผัดน้ำพริกเผา
อ๋อฮะ
แล้วก็เมนูที่สามคือสำหรับเด็กน้อย
สำหรับเด็กน้อย
ผัดกระเทียม
ผัดกระเทียม เสร็จแล้วพี่นี่ก็คือเมนู หอยเสียบผัดกระเทียมสำหรับเด็กนะครับแล้วก็โรยโหระพานิดนึงกินง่ายอร่อยจังเลยผู้ใหญ่ สุดยอดเลยอ่ะข้างหน้าเราเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่า นอกจากหอยเสียบแล้วเนี่ยเอามาทำสดๆแล้วเข้าไปแปรรูปได้ด้วยนะครับทำเป็นหอยดองแช่น้ำปลาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ จะบอกว่าหวานอร่อยแปลกมากเลย หอยเสียบแช่น้ำปลาแต่ไม่ค่อยเค็มอ่ะเพราะอะไรครับผู้ใหญ่
ก็น้ำปลาที่เขาใช้อะค่ะ
ครับ
ก็คือใช้น้ำตาลกับน้ำปลามาเคี่ยวค่ะแล้วก็ตั้งให้เย็นแล้วก็เอาหอยใส่
เนาะ
นะคะ
หอมหอมเลยอ่ะกะปิที่ดีต้องมีกลิ่นแบบนี้ครับ อย่างนี้นะ
ใช่ค่ะเขากะปิขัดน้ำค่ะ
ผัด
ขัด ขัดน้ำ
งั้นนี่คืออะไรเกลือ
เนี่ยค่ะคือเกลือเขาขัดเพื่อให้น้ำกะปิมันขึ้น
ขึ้นมา ครบหมดแล้ว3เมนูแล้วบนโต๊ะเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่า เป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีของจริงอ่ะนะครับมีทั้งแปรรูปนะครับมีทั้งกะปิมีทั้ง หอยดอง
เสียบ
หอยเสียบนะครับน้ำปลาดองนั่นเองนะครับแล้วถ้านักท่องเที่ยวชมคลิปนี้นะครับแล้วก็มาเที่ยวที่นี่นะครับจะได้มากินมาเที่ยวมาพักยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะก็ถ้ามาที่นี่นะคะก็จะได้เห็น วิถีชีวิตชุมชนนะคะเป็นประมงชายฝั่งอย่างเงี้ยค่ะก็มาหาหอยทำอาหารนะคะแล้วก็แคมปิ้งริมหาดได้นะคะ
ก็คือครบเลยก็คือวิถีของชาวประมงนั่นเองอ้าววันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดี
ค่ะ
ไปต่อเลย
ครับ วันนี้พี่อนันต์และพี่สุรินทร์พาผมมาที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านบากแดงหมู่ที่ 12 ตำบลวังตะกออำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรครับ ที่นี่มีโครงการปลูกกล้วยข้างทางช้างกินคนกินมัจจุราชไม่ได้กินนะครับชาวบ้านและชาวจิตอาสาร่วมการปลูกต้นกล้วยน้ำว้าตามสองข้างทางในหมู่บ้านครับเพื่อให้เป็นอาหารของโขลงช้างป่าเพราะในหมู่บ้านนะครับมักจะมีโขลงช้างป่าลงมากินแล้วก็ทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านอยู่เป็นประจำเลย สาเหตุส่วนหนึ่งนะครับมาจากอาหารตามธรรมชาติอาจจะมีไม่เพียงพอนะครับชาวบ้านและจิตอาสาก็เลยปลูกต้นกล้วยต้นปาล์มหรือต้นไม้ที่ช้างป่าชอบกินนะครับตามบนภูเขาที่เป็นทางผ่านของช้างและยังได้สร้างแหล่งน้ำให้ช้างได้กินยามหน้าแล้งอีกด้วยนะครับเพื่อช่วยลดความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านได้มากเลยทีเดียวครับใครอยากมาที่ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีบ้านบากแดงติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ผู้ใหญ่กิตินะครับโทร 0818921310 ครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านครับ
ครับผมสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรซึ่งข้างหลังเราเนี่ยเป็นน้ำตกนะครับชื่อน้ำตกอะไรครับ
ครับ น้ำตกเหวม่วงครับ
น้ำตกเหวม่วงซึ่งเป็น
ม่วง Unseen
New Unseen เลยใช่ไหมครับ
New Unseen ของพะโต๊ะเลย
ช่วงที่เราสามารถมาท่องเที่ยวได้เนี่ยคือช่วงไหนของปีครับ
ก็ถ้าว่าจะให้เที่ยว ที่ว่าเล่นน้ำได้จริงๆก็คือช่วงฤดูฝนแต่ถ้าธรรมดาแล้วคือเล่นได้ตลอดฤดูกาล
อ๋อเล่นได้ตลอดเลย
ครับ ครับ ขอเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยว ที่ ชอบ แบบธรรมชาติอากาศที่บริสุทธิ์นะครับไม่ว่าทุกจังหวัดนะครับ เที่ยวน้ำตกเหวม่วงนะครับมาดูว่าในชุมชนของบ้านเขาตะเภาทองมีอะไรดีๆอีกเยอะนะครับ ก็ขอเชิญนะครับทุก คนนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ
ไปต่อกัน
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไหมครับอะไรรู้ไหม
ว่ามันคือ
ข่าวมันสาวๆเลยไหมชอบไหมชอบไหมของข่าวนี้ชอบไหม
ค่ะ
ไป
หยวกกล้วย
อะไร โยกล้วยโอเค
หยวกกล้วยค่ะ
รู้ไหมโยกล้วยอะไรโยกล้วยอะไร
หยวกกล้วยอะไรครับ
หยวกกล้วยเถื่อนค่ะ
ออกมาจากส่วนไหนของต้นกล้วยฮะ
เอาจากไส้มันค่ะ
ส่วนประกอบมีอะไรบ้างครับทั้งหมดนี้
ส่วนประกอบก็มีพริกแกง
พริกแกง
ครับผม
แล้วก็กะปิ
กะปิ
ปี
แล้วก็น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บด้วย
นี่น้ำมะนาวแล้วก็นี่น้ำส้มจี๊ดค่ะ
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำกำลังทำก็คือโขลกเครื่องแกง
โขลกพริกแกงค่ะ
พริกแกง
ค่ะ
อันนี้ตำด้วยคุณโจนะฮะ
อันนี้ไว้ก่อน
สมมติว่าผมเป็นนักท่องเที่ยวผมมา ที่นี่ปุ๊บก็คือต้องได้กินแกงหยวกกล้วย
แกงหยวกกล้วย
แกงหยวกกล้วยเถื่อนนะฮะปลานะ
ค่ะ แกงหยวกกล้วยป่า
นะฮะแล้วเสร็จจากนี้เราจะไปไหนได้บ้างอะไรได้บ้างกิจกรรมของชุมชนที่นี่มี
มีแหล่งท่องเที่ยวมีแหล่งอะไรไหมครับ
อะไรไหมฮะ
หลังจากเราพักเที่ยงกินอาหารพื้นบ้านเสร็จเราก็จะไปเที่ยวล่องแพจะต่อได้ไปน้ำตกจะมีน้ำตกเหวโหลมน้ำตกเหวม่วง
ครับผม ม่วง
อ๋อ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันเลยใช่ไหมฮะ
อยู่ใกล้ๆค่ะ
ก็สามารถจะไปเป็นท่องเที่ยวเชื่อมต่อกันได้หมดเลย
เชื่อมต่อกันได้เลยค่ะ
ครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้านักท่องเที่ยวได้มาช่วงฤดูพฤษภามิถุนาเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้
ลิ้มลอง
ลิ้มลองกับผลไม้ในฤดูกาลของประสานมิตรนะครับ
อันนี้คือทุเรียนทอดไม่ใช่อบแห้ง
ทุเรียนทอดครับทุเรียนทอด
อ๋อเหรอ
หมอนทองเป็นทุเรียนหมอนทองครับ
เป็นที่น่าภูมิใจของชาวชุมพรเนาะว่าหนึ่งก็คือมีสถานที่ท่องเที่ยว เที่ยวได้เกือบทั้งปีเลยแล้วก็อาหารการกินเนี่ยเต็มที่เลยใช่แปลว่าอย่างนี้รับนักท่องเที่ยวได้ตลอดเวลา
ครับ ครับผมครับ
นะครับอย่างนี้พี่อนันต์ก็พาผมมาลุยเนี่ย
นักท่องเที่ยวมาได้ทั้งปีนะ
ก็ไม่ผิดหวังนะครับถ้ามาที่นี่นะครับ
ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนววิถี บ้านประสานมิตร ยินดีต้อนรับ เย้ มาเที่ยวกันนะครับ
พี่อนันต์พาผมมาที่ไหนครับเนี่ยแล้วเจอลุงป้านะอาอะไรเต็มไปหมดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับอันนี้ญาติผมหมดเลยครับ ญาติผมทั้งหมดผมญาติเยอะให้ญาติเยอะทั้งจังหวัดชุมพรเลยตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดนัดซาเล้ง
ญาติเยอะมาก
ฮะงงงงงงง
ซาเล้ง งง
งงซาเล้ง รู้ป่าวว่าซาเล้งยังไงคือรถ
ซาเล้งคือรถซาเล้งอ่ะ
ใช่รถมอเตอร์ไซค์ที่ไปทำพ่วงข้างเพิ่มมาอีกล้อหนึ่งก็จะเรียกว่าเป็นรถซาเล้งตลาดนัดซาเล้งเนี่ยมันเป็นยังไงถึงเรียกว่าตลาด
รถซาเล้งเรารู้จัก เข้าใจ
ซาเล้ง
ครับ แนวความคิดมาจากตั้งแต่ รัฐบาลนะครับ ก็เลยเรามาสร้างตลาดนัด ประชารัฐนะครับ
อ๋อตรง
ก็เลยมีแบรนด์ของ สร้างแบรนด์เป็น ซาเล้ง
อ๋อ อันนี้นะครับเราก็มาเจอเจ้าของตัวจริงนะฮะโฮมสเตย์ลุงมินก้าวเท้าแรกผมก็สะดุ้งแล้ว5 ดาวอาย โหสะอาดมากอ่ะคือลุงมินนี่ คิดยังไงถึงมาทำตรงนี้ครับลุงมิน
คืออยากจะให้ปากตะโกเนี่ยคือให้คนข้างนอกได้รู้ว่าธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่
อ๋อ
แล้วระบบวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน
ครับผม
เขาจะหากินแบบธรรมชาติโดยที่ว่าไม่ละเมิดกฎหมายไม่ใช้ตาอวนที่ผิดกฎหมาย
อ๋อ
บ้านได้นิด
โอ้โหดูแบบ
ครอบครัวเลี้ยงอะไรอย่างนี้
ลุงมินผมว่า5 ดาวอายเลยอ่ะแค่เดินความสะอาดเดินนี่ สุดยอดเลยอ่ะนะ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่เลยครับผม
อันนี้ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำนะครับ
ครับ
มีกุ้งหอยปูปลามาอาศัยอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นชายฝั่งที่อุดมสมบูรณ์มาก
หมด
ครับผม
มีป่าชายเลน
ทั้งหมดนี่เลยเป็นป่าชายเลนตรงนี้
ครับผมทั้งหมดเลย ครับผม
โจเห็นไหมที่เขาปักหลักนี่รู้เปล่าเขาปักหลักทำอะไร
หอยแครง
เลี้ยงหอยแครงหอยแครงตัวเล็กๆเขาจะจับมาแล้วอนุบาลไว้ในนี่หอยแครงในนี่ที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนรวิถีนะฮะของบ้านเสียบยวน
ยวนครับ
คนสามารถจะมาเดินเช็คอินได้ตรงนี้จะมีเหมือนสุสานหอยเลย
ครับ
เป็นหมื่นปีนะอันนี้คือเป็นแมงดาที่นี่เลย
โชว์ให้เราดู
แมงดา
ใช่ไหม
ยำหอยแมงดา
อันนี้เขาเรียกแมงดาอะไรครับ
ใช่ครับ แมงดาชามครับ
แมงดาชาม
ตัวจะใหญ่มาก
ไม่ใช่แมงดาจานเลยเนี่ย <laughs> อันนี้วายใช่ไหมเป็นของที่
วาย
วาย
ครับ
นี่จับได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
คืออะไรครับวายมันเหมือนปลาหมึกนะ
ครับผม
เหมือนกันครับ
แต่เขาเรียกวายเล็กกว่าปลาหมึก
แต่เขาเรียกวาย
วายเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรครับ
ต้มกะทิหอย
ต้มกะทิหอยเจาะก็คือหอยนางรมที่กอตำโขดหินนี่เห็นไหมนะ
หอยจอบหอยนางรม แกงส้มต้นเอื้องครับนี่เป็น
ต้นเอื้องรู้จักปะ
ครับ
ไม่รู้จักต้นเอื้องคืออะไร
อ้าว
นี่คือเป็นพืชชนิดหนึ่งที่ว่ามีอยู่ในพื้นถิ่นบ้านเรา
อันนี้ก็เป็นปูเลย
นี่ปูที่นี่นะ
นี่ครับ นี่ทะเลบ้านเราเลยครับ
จะตัวแค่นี้
ครับ
ไม่ได้ตัวใหญ่เหมือนที่อื่นนะเพราะนี่เป็นแรงอนุบาลปูตัวจะ
แต่เนื้อแน่น ครับ
ใหญ่สุดก็ประมาณนี้แล้วยังไม่พอนะฮะเขายังมีโอท็อปชาวบ้านนะฮะหุยเนี่ยอะไรเนี่ยเสื้อคือว่าสกรีนด้วยมือ
อุ้ยมีเยอะแยะเลยฮะ
กินมือครับผม
ครับ
เดี๋ยวนี้จากสกรีนเครื่องนะฮะอันนี้ก็มาดูนะฮะอันนี้จากเมืองสู่ชนบทบ้านเสียบยวนนะฮะอันนี้ไข่ไก่ใช่ไหม
โอ้
ครับผม
ถ้าตอกออกมาเป็นยังไงฮะ
ไข่
ตอนนี้ยังตอกไม่ได้
ก็เป็นไข่เค็มโอ้อันนี้เป็นของที่นี่ทำเลยเ
ต้องมีน้ำเกลือ
ใช่ครับ
ขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไข่ไก่
ไข่
ไข่
สมุนไพร
สมุนไพร
ไก่เค็มสมุนไพร
ใช่
แล้ว
โอ้ของบ้านเสียบยวนนะฮะและอันนี้อะไรครับท่าน
เป็นนวัตกรรมจริง
นี่น้ำผึ้งโพรงน้ำผึ้ง
ผึ้งโพง
ๆโพรงบ๊ายบาย
ครับผมอันนี้ไตปลาคั่วกลิ้ง อันนี้มีไข่ปูด้วย
เป็นไข่ปู
ผสมเข้าไป
โอ้
ด้วยโอ้
ไข่ปูเนี้ย
ไตปลา
ครับ
ผสมไข่ปูม้าเค็ม
ไข่ปู คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งเข้าไปผสมกันไปอ๋ออันนี้น้ำนมข้าวโพดของโอท็อปที่นี่ไหมฮะ
ใช่ โอท็อปที่นี่ครับนี่นะคุณนันทานี่ครับผม
อ๋ อมีตาโอท็อปโอท็อปสินค้าโอท็อปที่นี่นะครับหลากหลายถ้าลองท่านมาท่องเที่ยวชุมชนโอท็อปนววิถีมาที่บ้านเสียบยวนท่านก็จะได้พกสมุนไพรได้น้ำผึ้งได้เสื้อได้อาหาร
ลอง
ผมเห็นมีตลาดที่นี่เดี๋ยวอยากไปเดินดูผู้ใหญ่ช่วยพาเดินดูได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับผม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวตลาดกันเลยครับผม
ครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่กรครับนี่
ครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่กรครับที่บ้านเกาะเสม็ดมีอะไรนำเสนอบ้าง
ที่บ้านเกาะเสม็ดก็เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์ข้าวเหลืองปลาทิวครับผม ที่ศาสตราจารย์พิชัยได้นำไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมในหลวงรัชกาลที่9
ข้าวเหลืองปลาทิวดังมากนะแล้วข้าวเหลืองปลาทิวสามารถนำไปแปรรูปทำเป็นอย่างอื่นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมก็ที่หมู่บ้านก็ได้นำมาแปรรูปให้กับเป็นขนมจีนเส้นสด
ก็คือนำไปทำเป็นแปรรูปไปเป็นแป้งแล้วก็นำไปเป็นอย่างอื่น
ขนมครับผม
สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับข้าวเหลืองปลาทิวนั่นเองนะครับ
ครับผม
ผู้ใหญ่เราที่นี่เรารับฝึกอบรมให้ชาวบ้านเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องข้าวเหลืองปลาทิวด้วยไหม
ครับผม
อย่างนี้เราเสนอขายกิโลละเท่าไหร่ครับผู้ใหญ่อย่างนี้
นี่ขายอยู่ประมาณเกือบ3 โล 100เนี่ยครับนี่ครับ 3 โล 100
อันนี้ 3 โลนี่ถุงละ100ใช่ไหมมันคือ
มะนาวยักษ์
อ๋อ
นี่มะนาวหมู่บ้านนะครับใช้ก็ใช้ไม่ใช่ใช้ปุ๋ยเคมีใช้ชีวภาพ
อ๋อไอ อ๋ออันนี้มะนาวชีวภาพใช่ป่ะ
ของหมู่บ้านนี่ครับ ครับผม
แล้วดูน้ำเยอะมากเลย
อ๋อ
ใช้พวก
ก็ถือว่าตลาดของผู้ใหญ่ตรงนี้นะมันครบวงจรนะ
ใช่ อยากให้ผู้ใหญ่เชิญชวนหน่อยครับว่าให้ทุกคนมาเที่ยวกันที่นี่
ครับอยากให้ทุกท่านที่มีโอกาสได้มาเที่ยว บ้านเกาะเสม็ดอย่างนี้ครับก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ที่ว่าครบวงจรครับเรื่องการแปรรูปทุก ข้าวเหลืองปลาทิวเป็นขนมจีนเส้นสดของหมู่บ้านที่ขึ้นชื่ออยู่ครับแล้วก็เป็นฐานเรียนรู้ทั้งหมด9ฐานเรียนรู้ เชิญนักท่องเที่ยวทุกท่านเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามาเที่ยวตลาดบ้านเกาะเสม็ดจะมีทุกวันเสาร์ครับ
มาเกาะเสม็ด เสร็จทุกรายได้ครบทุกอย่าง
ครับ
ครับ
ในเกาะเสม็ด
ในเกาะเสม็ด
ตำบลบางสนอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
ครับเสร็จนี่หมายความว่าภารกิจเสร็จสิ้น
ภารกิจเสร็จสิ้นหมดทุกอย่างครับ
งั้นเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวที่อื่นต่อเลยครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
นี่นะครับเราอยู่กับพี่โอนะครับพี่สุรินทร์แล้วก็พี่อนันต์นะครับอยากจะบอกว่าวันนี้มาเป็นไกด์นะครับพี่สุรินทร์ครับเรามาทำอะไรที่นี่ครับ
คุณโอ คุณโอพาเรามาทำอะไร
ผมพามาดูวิถีชุมชนริมคลองหมู่บ้านชายทะเล
โอ
ครับ
้
ตรงนี้นะเราจะเห็นสองฟากทางนี่เป็นป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์มากเป็นแหล่งที่อยู่ของปูหอย
และลิงแสม
ฮะ
ลิงแสม
มีลิงแสมด้วยเหรอ
มีลิงด้วย
เหรอแล้วคือแถวเนี้ยคนในชุมชน บ้านชายทะเลเนี่ยเขาทำอะไรกันนะครับเขายึดอาชีพอะไรกันครับ
ประกอบอาชีพค้าขายอาหารทางทะเล
อืม
ใช่ครับผมส่วนริมคลองเนี่ยก็หาสัตว์น้ำหาหอยหาปู
ครับ
ในคลองยังอุดมสมบูรณ์อยู่
อืม เดี๋ยวเราจะไป
รู้จักลาดเลไหม
ตลาดหาดสะพี
ลาดเล
ลาดเลลาดเลลาดเล
ลาดเล
เอาไปนะ
ไปฮะ
ไปต่อกันนะครับโอ้โห สุดๆเลยชีวิต ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำเมนูแล้ว
พร้อมแล้ว
เมนูเราชื่ออะไรอีกทีนะครับ
แกงคั่วหอยขี้นกค่ะ
แกงคั่วหอยขี้นก หอยขี้นกนะครับนอกจากไปทำแกงคั่วหอยขี้นกแล้วต้องมาทำยำได้ อยากจะบอกว่า อันนี้นะครับคือ โอท็อปนวัตวิถีของจริงเลยเพราะหอยขี้นกเนี่ยหามาจากไหน ตามโขดหินแถวนี้เลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆนะครับ
ไม่ได้เลี้ยงครับขึ้นจากธรรมชาติ
วันนี้นะครับอยากจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยนะครับกับชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถีที่บ้านชายทะเลนะครับอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะครับประทับใจเพราะว่าทุกคนรักคลองของเขารักธรรมชาติของเขาช่วยกันดูแลธรรมชาติไม่มีแม้แต่ขยะสักนิดเนอะเนี่ยนั้นเนาะ
ครับผม
ใช่ฮะ
นอกจากนั้นนะครับเขาเห็นคุณค่าของความอุดมสมบูรณ์ของอาหารทะเลนำอาหารทะเลมาแปรรูปขายนะครับแล้วเก่งมากๆทำแพคเกจจิ้งแต่ละอย่างนะครับมีทั้งกะปิมีโอ้โหน้ำพริกกากหมูมีหอยโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดแวะมาเที่ยวกันที่นี่อ่าวสะพลีครับอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ถึงแล้วผาเปิดใจครับผม
อันนี้คือถิ่นกาแฟแรสายหมอกแห่งท่ามกลางธรรมชาติที่สูงที่สุดและเป็นต้นกำเนิดเกิดกาแฟโรบัสต้าของจังหวัดชุมพรเป็นแห่งเดียวในจังหวัดชุมพรนะครับ พื้นที่ที่อำเภอท่าแซะเนี่ยดั้งเดิมนะฮะมันก็เป็นถิ่นกาแฟอยู่แล้วนะครับแล้วที่เนี่ยเป็นกาแฟที่ดีที่สุดเนื่องจากว่าสูงจากน้ำทะเล 488 ก็คือ 488 เมตรนะฮะฉะนั้นรสชาติกาแฟจะแตกต่างกับที่อื่นนะฮะที่เราเอามาผลิตเนี่ย เป็นกาแฟของโรบัสต้าสายพันธุ์ดั้งเดิมของอำเภอท่าแซะเลยใช่ไหมของจังหวัดชุมพรเลย
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้พวกนี้เราแปรรูปหมดแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นกาแฟอะไรฮะ
อันนี้เป็นชาดอกกาแฟนี่
อ๋ออันนี้เป็นชาดอกกาแฟ
แต่นี่จะเป็นกาแฟที่เรา
อันนี้เราคัด
เมล็ดกาแฟที่เรา
คัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ นี่คือทุเรียนพันหมอนทองนะฮะบนผาเปิดใจนะครับทุเรียนที่เนี่ยมันจะกรอบและนุ่มมันจะไม่เหมือน ทุเรียนทั่วไปที่ปลูกพื้นราบเนื่องจากว่ามันอยู่ที่สูงอากาศโอโซนมันดีนะครับ
ครับผม
ถ้าลงทุเรียนอันไหนนะครับที่ว่าลูกมันเป็นหนอนหรือเป็นอะไรแล้วมันไม่แก่นะครับชาวบ้านเขาก็จะปาตรงหนอนทิ้งนะฮะแล้วก็แกะเอาเนื้อมันไปฝานแล้วก็ทอดเอ๊ะแล้วอันนี้ผ้าอะไรครับผมอันนี้เป็นผ้าถุงผ้าสิ้นกลางให้ดูได้ไหมฮะอันนี้เราทำที่นี่เลยใช่ไหมอันนี้ชาดอกกาแฟเปิดใจ
มันต้องเปิดใจก่อนมันถึงจะดื่มได้
อ๋อหมายถึงคุณต้องเปิดใจที่พร้อมที่จะดื่มชาตัวนี้ใช่ไหมฮะเอานะครับหลังจากที่เราดูสินค้าโอท็อปกันเรียบร้อยนะฮะเรามาเที่ยวบนผาเปิดใจนะฮะยังมีตรงไหนอีกไหมครับที่
ก็จะมีเป็นเส้นทางเดินป่านะคะป่าวังน้ำเย็นค่ะก็จะมีต้นไม้สวยงามนะคะต้นไม้เก่าแก่เยอะแยะมากมายนะคะก็จะมีต้นไม้ที่เป็นรูปหัวใจด้วยนะคะในใช่
ที่นั่นน่ะแหละ
ใช่
ป่าท่องเที่ยวชุมชนป่าเปิดความร่มเย็นแล้วยังมีต้นไม้หัวใจ
ใช่ค่ะเป็นรูปหัวใจแบบ
โอ้ยต้องมาให้ได้เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ
แล้วก็จะที่นี่ก็จะมีน้ำตกอีกนะคะมีน้ำตกสามเกลอนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะนอกจากทะเลหมอกที่สวยงามแล้วนะคะกลางคืนนะคะบอกได้เลยทะเลดาวสวยมากค่ะน้ำมาทุกครั้งนี่เจอทะเลดาวแบบสวยนอนเพลินเลยค่ะ
ตกลงมาเที่ยวที่นี่คุณจะได้สองทะเล
กี่ทะเลพี่
มันมีหนึ่งทะเลดาวกลางคืน
โอ้
ตื่นเช้ามาปุ๊บจะเจอทะเลหมอกพอสายๆเราจะเจอทะเลใจครับ
ว้าว มีสามทะเลจริงนะโอ้โหต้องมาให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับคุณเจอแน่ๆเลยคือ3ทะเล2น้ำตกนะฮะแล้วการท่องเที่ยวที่นี่นะฮะยังเชื่อมต่อไปยังออกไปข้างนอกนะฮะเราก็ยังเจอถ้ำลับล่อนะฮะซึ่งเป็นถ้ำที่สวยงามมากเลยแล้วท่านยังลงไปท่องเที่ยวทางทะเลที่อำเภอปะทิวหาดทุ่งวัวแล่นยังเชื่อมต่อไปล่องแพแลฟางนะฮะยังไปดำน้ำหมู่เกาะชุมพรเที่ยวในหมู่เกาะชุมพรอีกมากมายนะครับฉะนั้นท่านต้องพลาดไม่ได้นะฮะที่จะมาท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรท่านต้องมาที่ผาเปิดใจนะครับแล้วก็เชื่อมโยงไปทั้งหมด8อำเภอท่านเที่ยว2คืน3วันไม่มีวันเบื่อแน่นอนนะครับ
เย้
ใจยินดีต้อนรับ ถ้าคุณมาไม่ถึง ผาเปิดใจ แสดงว่าคุณมาไม่ถึงชุมพร